แมวเหมียวเด็กน้อย นอนหลับกันแล้ว หาที่นอนกันแบบสบายใจ นอนตรงไหนก็เลือกได้เลยครับ วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีๆ เย็นๆสบายนอนพักผ่อนกันได้เลย พี่เงินกับน้องสีนวลนอนอยู่ด้วยกันตรงนี้สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลย แต่คนละไซส์คนละรุ่น <laughs> น้องสีนวลมาคนเดียวกำลังหาเพื่อนที่รู้ใจ น่าจะได้เพื่อนละ น่าจะได้เพื่อนพี่เงิน พี่เงินและรู้ใจและนอนด้วยกันได้นะ มาด้านนี้น้องสามสี น้องสามสีอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอครับ อยู่คนเดียวเหรอคะ สามสี นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอคะ เพื่อนๆไปไหนมาลูก สีทองและทองสีไปไหน สีทองและทองสี นอนตรงไหนเอ่ย นอนตรงไหนเอ่ย สามสี สามสีทองสามสี <laughs> นั่งคิดอะไรอยู่คะ นั่งคิดอะไรอยู่หนูจะเล่นกับใครดีเนาะหนูจะเล่นกับใครดีเนาะพี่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 ๆคนไหน เล่นกับหนูบ้าง พาหนูไปเล่นหน่อยสิ พาหนูไปเล่นหน่อยสิครับ พาหนูไปเล่นหน่อยสิคะอ่า พี่มาแล้ว พี่บุญชิต พี่บุญชิตเดินมาหาน้องแล้วมาพาน้องอ้าหานอน หานอนง่วงนอนแล้วเหรอลูก หาใครนอนกอดหน่อยสิ หาพี่คนไหนนอนกอดหน่อยสิครับ พี่คนไหนนอนกอดหนูหน่อยค่ะหนูอยากหลับและหนูง่วงนอนแล้ว อ่า พี่ๆมากันแล้ว พี่ๆมาให้ไออุ่นให้น้องหน่อยค่ะ น้องสามสี ต้องการไออุ่นจากพี่ๆ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นำภาพความน่ารักน่ารักน้องๆของน้องๆเหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ